อันนี้รุ่นนะฮะรุ่น เอส เอฟ เจ็ดสิบห้า อี นะครับเป็นเครื่องซักผ้า Hitachi เครื่องซักผ้า Hitachi อายุการใช้งานของตัวนี้ก็สิบเจ็ดปีนะฮะ สิบเจ็ดปีก็ พอสมควรนะครับ ก็วันนี้เราก็จะมาทำการรื้อ นะครับเนื่องจากว่ามันมีเสียง อยู่ที่ใบพัดนะครับเป็นเสียงเหรียญตกลงไปนะฮะเราจะทำการรื้อ นะครับ เดี๋ยวเราก็จะ มาเริ่มรื้อกันเลยนะฮะ โดยเราก็จะใช้อุปกรณ์เนี่ยงัดฝากลางนี้ออกก่อนนะครับ ใช้อุปกรณ์เนี่ยงัดฝากลางตอนนี้ผมก็งัดออกไปแล้วล่ะนะครับก็เอาประกอบให้ดูเฉยๆเราใช้ฝางัดออกนะครับ เราก็จะเจอสกรูนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้สกรูจะอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้ก็เป็นคราบสกปรก นะครับคราบสกปรกที่เราที่เราจะการที่เราซักผ้านั่นเองนะฮะ ที่มันหมักหมมสะสมมานานนะครับมันมาอุด อุดโบนอยู่นะฮะเราต้องเอาออก เราต้องเอาออกแล้วก็พอออกพอออกเสร็จแล้วก็ถึงจะไขสกรูนะฮะ แล้วก็ถึงจะถอดหรือใบพัดขึ้นมานะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะทำความสะอาดตรงนี้นะครับ ทำความสะอาดตรงนี้แล้วก็ จะไขสกรูออกแล้วก็ถอดดึงใบพัดขึ้นมาเพื่อดูว่าด้านล่างมีเหรียญหรือเปล่า นะครับ เดี๋ยวผมจะลงมือทำเลยครับ ตอนนี้เราก็ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถึงขั้นต่อไปก็จะเป็นการไขสกรูตัวนี้ออกนะฮะเป็นสกรูของใบพัดนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะไขออกหรือเปล่าเพราะว่ามัน มันไม่ได้ไขมาตั้งสิบเจ็ดปีแล้วฮะ เป็นไปตามคาดครับไม่ออกนะฮะ ไขไม่ออกนะครับเป็นสกรูแต่ว่าไขไม่ออก เป็นสกรูโอ้ตัวใหญ่ด้วยครับ เป็นสกรูตัวใหญ่ด้วย เราจะต้องหาไขควงที่ตัวใหญ่จริงๆนะฮะสมน้ำสมเนื้อกับมันมาไขนะฮะ ต้องหาตัวสกรูไขควงที่ตัวตัวใหญ่จริงๆสมน้ำสมเนื้อจริงมาไขนะครับไอตัวเล็กๆกับเปียกเล็กแบบนี้ใช้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปหาสกรูมาไขออกนะครับนี่เราได้ไขควงแล้วนะครับเป็นไขควงขนาดใหญ่ที่เราต้องการ นะครับ แต่ว่ามันไม่มีด้ามนะก็จะใช้กับสว่านนะครับใช้สว่านเป็นตัวไขนะครับ ใช้สว่านเป็นตัวไข นะครับเดี๋ยวเราจะเอาสว่านเนี่ยยิงออกนะฮะ สว่านนี่ยิง ไขเนี่ยนะครับเอาสว่านนี่ยิงเลยนะ จะสว่านนี่ยิงเลย จะเสียบปลั๊กแทนเครื่องดูดฝุ่นแล้วก็จะยิงเลยนะครับ เดี๋ยวก็รู้หมูหรือจ่าฮะ เรียบร้อยฮะ เป็นไงครับ ออกมาเรียบร้อยแล้วครับสิบเจ็ดปีแห่งความหลังนะครับโบนตัวนี้ไม่เคยรื้อเลย ครับตอนนี้รื้อออกมาแล้วนะครับแล้วเราก็จะ เดี๋ยวเราก็จะทำการถอดใบพัดเลยนะครับ ออกมาแล้วครับผมใบพัดออกมาแล้วนะครับ เนี่ยฮะใบพัดสิบเจ็ดปีไม่เคยรื้อเลยนะฮะดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังเป็นยังไงโอ้โห มันซักเสื้อผ้าสะอาดแต่เครื่องซักผ้าสกปรกเหลือเกิน ด้านล่างมีอะไรบ้างครับโอ้โห เทียบเลยฮะ ด้านล่างเครื่องซักผ้าสิบเจ็ดปีโอ้ยนี่อะไรอ่ะ นี่ นี่อะไรอ่ะโอ้มีเหรียญฮะเหรียญ เหรียญสิบฮะ โอ้เหรียญสิบนี่ไม่ไม่เหลือหัวเลยฮะไม่ไม่เหลือเหลี่ยมหมดเหลี่ยมเลยนะครับ อาจจะใช้งานไม่ได้แล้วนะครับเหรียญเหรียญเนี่ยครับเหรียญสิบเนี่ย มนเลยฮะนึกว่ามีเสียงอะไรก็แก๊กก็แก๊กแล้วก็เหรียญจากกระเป๋าตังค์ผมหายไปไหนหมดนะครับ ดูครับดูเหรียญฮะ โอ้ ไม่มีสภาพเป็นเหรียญเลยนะฮะมนเลยนะครับคือเครื่องซักผ้าตีไปตีมาโขกไปโขกมาเสียงดังปุ๊กปักปุ๊กปักนะฮะ นี่นะครับเหรียญที่มันหายไปจากกระเป๋ากางเกงนะครับ นี่มีอีกครับเศษวัสดุอะไรไม่รู้ครับ เวลาเราซักผ้าเนี่ยเราต้องดูนะครับเราต้องล้วงของออกจากกระเป๋ากางเกงให้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นปากกงปากกาเหรียญบาทคลิปอะไรต่างๆนะครับเพราะว่ามันจะมาเขาทำลายเครื่องซักผ้า ดีนะครับที่เครื่องซักผ้าตัวเนี้ยมันเป็นมอเตอร์ Hitachi นะครับมันแข็งแรงมันจึงเอาชนะเหรียญเหล็กพวกนี้ได้นะครับถ้าเป็นยี่ห้ออื่นนะครับป่านนี้แกนหักแล้วก็มอเตอร์เจ๊งไหม้ไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ มาเล่าสู่กันฟังนะครับจากนี้ผมก็จะทำความสะอาดเครื่องแล้วก็จะประกอบกลับคืนนะฮะ นะครับนี่ครับ เครื่องซักผ้าใครที่ไม่เคยรื้อเอาเหรียญออกมันมีเสียงผิดปกติอะไรอยู่ข้างในเนี่ยรื้อได้เลยนะครับทำแบบผมเนี่ยนะครับ ครับเดี๋ยวอขอจบแค่นี้นะครับผมจะเริ่มทำความสะอาดแล้วก็ประกอบกลับคืนครับผม